สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ Singleplayer นะครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับเกมใหม่นะครับผม game ที่เปิดใหม่ได้ประมาณสักวัน 2 วันนะทุกคน game Anime Crossover นะฮะวันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะฮะว่า game นี้สนุกไหมนะผมได้เล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะทุกคนก็คือเราจะมาพาทัวร์นะว่า game นี้มีระบบอะไรบ้างนะฮะแล้วก็คือพาทัวร์ต่างๆทุกทั้งหมดเลยใน game นี้ว่ามีอะไรบ้างนะณตอนนี้นะครับทุกคนโอเคอย่างแรกนะครับผมเกิดมาก็จะเจอโค้ดก่อนเลยนะฮะนี่ครับโค้ดก็โอเคเหมือน game ทั่วไปนะครับผมแล้วมันดูที่หน้าต่าง UI ก่อนนะฮะนี่ครับมีเรียกนะฮะก็จะเป็นวาร์ปมานี่เลยฮะนี่มาดาระนี่ตัวโหดมากเป็นตัวโหดอันดับหนึ่งของ game นี้เลยไม่กี่ขิงหรอกและนี่ก็ชิโนบุนะฮะเป็นตัวโหดอันดับ2ของ game นี้เลย <laughs> โมเป็น meta support นะฮะโอเค ก็คือตรงนี้จะมีหน้าต่าง UI อย่างนี้นะฮะหน้าต่าง UI ผมว่าดูดีนะดูเหมือนแบบว่าไม่โล่งเกินไปไม่นี้เกินไปนะทุกคนโอเค ส่วนตรงกระเป๋านี่ครับ จะมีตัวละครเรานะฮะเก็บได้ 1,000 ตัวนะครับผมแล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์นะทุกคนนี่สิ่งประดิษฐ์ นี่ครับคือความของเจ๋งของ game นี้นะนั่นก็คือนี่ครับดวงตานิรันดร์ก็คือเป็นดวงตาของอิทาจิใช่ไหมอันเนี้ย จะติดไฟดำได้ด้วยนะดูดิเห็นไหม โคตรเจ๋งเลยทุกคนแล้วก็อันนี้สมุด Death Note นะฮะ ก็จะมีโอกาสฆ่า monster ที่เลือดน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาต้องการนะอย่างเช่นอันนี้น้อยกว่า 7% ก็จะตายเลยทันทีนะฮะโคตรโกงนะทุกคนอันนี้คือ artifact ต่างๆนะทุกคนส่วนอันนี้คือ item ต่างๆนะฮะที่เอาไว้อัปเกรดต่างๆนะครับผมโอเค อันนี้คือระบบคร่าวๆนะฮะ ต่อไปครับ quest ครับผมอันนี้เป็น quest รายวันนะฮะสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับผมทำกิจกรรมต่างๆก็ได้ quest แล้วนะครับ โอเคส่วนตรงนี้เป็น Battle Pass นะครับผม Battle Pass นี่แจกหนักแจกจริงมากนะทุกคนคือทำ Battle Pass นี่คุ้มสุดๆนะทุกคนมาทำกันได้นะฮะดีมากนะฮะทำกันแล้วดีมากๆจริงๆนะฮะโอเคต่อไป ตัวต่อไป นี่ครับผมเป็นร้านค้านะครับร้านค้าเขาจัดหมวดหมู่มาดีมากเลยนะฮะก็คือมีแนะนำนี่ฮะก็คือซื้อบัตร ผ่านอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ของรับเคมฟรีทุกวันรับเลยของฟรีโอเค แล้วก็นี่ฮะ Battle Pass เราสามารถซื้อเป็น เหรียญใน game ได้ด้วยนะฮะก็คือเก็บไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ซื้อเองนะฮะ โอเคแล้วต่อไปนะครับผมระบบนี้นะครับผมถ่ายโอน unit นะฮะสมมุติว่าเรามี unit ซ้ำกันใช่ไหมครับและ unit ตัวเนี้ย ค่าพลัง116ใช่ไหมน้อยกว่านะฮะเราสามารถเอาอีกตัวหนึ่งมาถ่ายโอนได้เนี่ยอันเนี้ยเราก็เลือกเราถ่ายโอนพลังได้นะถ่ายตรง P นี่นะฮะให้มันโหดขึ้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมตรงนี้ พาไปดูกันปึ๊บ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 วิ่งให้เร็วเท่ากับเร็ว อ้อลืมแนะนำเรื่อง อันนี้ก่อนเลยนะฮะนี่ครับอัพเลเวลนะฮะลงดันจะไม่ได้เลเวลตัวละครทันทีนะจะต้องมากินนะฮะกินตัวละครหรือกินราเมงอย่างนี้นะฮะปับปับปับกินงี้ไปนะฮะ โอเค อันนี้เลเวล57แล้วนะอันดับที่เห็นอันดับนะครับผมนี่คือตรงนี้เลยนะภูมิใจนำเสนอมากนะฮะ นี่ก็คือระบบอัพ rank นะทุกคนสมมติตัวนี้ rank 1ใช่ไหมครับเราต้องหาเศษอันนี้เศษของ item ต่างๆนี่เนี่ยจะมีบอกว่าได้รับจากไหนนะทุกคนเราก็อัพไปเรื่อยๆอัพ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 ไปพออัพเสร็จปุ๊บ นี่ครับผมถึงขั้น rank 4นะก็จะอัปเกรดตรงนี้แล้วพออัพไปถึงขั้นหนึ่งปุ๊บเราจะต้องใช้ตัว mythic หรือว่าตัวเหมือนกันเนี่ยซ้ำกันเนี่ยในการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะรวมร่างกันนะเพื่อให้ rank up ขึ้นไปได้อีกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ปุ๊บ นี่ครับทุกคน อันนี้คือ เหมือน game ทั่วไปเลยนะครับผม นี่ครับ ก็คือสุ่ม buff นะฮะ สุ่ม stat ตัวละครนะครับ นี่ครับหมุนหมุนหมุนแต่ game นี้แตกต่างจาก game อื่นตรงที่ เราสามารถคง stat ได้นะฮะ ทิ้งและ roll หรือทิ้งได้เลยนะแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือ re stat ได้รัวๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวเรื่องอันนี้เลย อันนี้เพิ่มระยะ 50%เนี่ย โคตรโหดเลยตาเหี่ยวเนี่ย โคตรโหดเลยตาเหี่ยวนะฮะ เพิ่มระยะตั้ง 50%นะทุกคนดีมากนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มชิโนบุอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ ชิโนบุ สุ่มชิโนบุหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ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 ไม่ใช่ดาบับลุงนะฮะเลยนะ เฮ้ย ผมไม่อยากได้อันนี้อ่ะ ผมอยากได้อันอื่นอ่ะ ทิ้งแล้ว roll อ่ะ roll ไปนะครับ เชดบเฮ้ย อ้าว โอเค ได้ดวงตานี้ดีเลยฮะ ระยะกว้างนะฮะ โอเค เก็บไว้ อ่ะ ได้แหละ ต่อไปนะครับ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว มาตรงนี้บ้างนะฮะอ๋อลืมบอกไปนะ ถ้าเกิดตัวใช้นี่ใส่ได้2อย่างเลยนะ ใส่ได้2ช่องเลยนะทุกคน โคตรเจ๋งนะทุกคน โอเค ต่อไปไปตรงนี้นะฮะ จุดเด่นเลยนะฮะ นี่คือ artifact นั่นเองทุกคน อันนี้จะมีร้านขายของนะ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะครับ แต่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นอัพที่อัปเกรด artifact นั่นเองนะทุกคน นี่อย่างเช่นดวงตาผมเนี่ย R1 ใช่ไหมตอนนี้ผมเป็น R2 ก็คือผมอัปเกรดนะฮะ ผมจะเป็น R3 ก็ต้องใช้ดวงตา R1 เนี่ยมานะฮะ แล้วก็ใช้อันนี้ นี่ใช้อันนี้ นี่ครับผมรวบรวมหินในนี้ในการอัปเกรดเป็น R3 นะทุกคน ซึ่งแพงชิบหายกว่าจะขึ้น R3 ได้ผมยังไม่ขึ้นดีกว่านะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นหอคอยนะครับผม หอคอยที่หลายๆคนชอบกันนะฮะ นี่ครับผม มีหลายชั้นมากนะทุกคน เล่นแล้วจะได้รับของตามที่เขากำหนดไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับ โอเค แล้วต่อไปตรงนี้นะครับผม นี่คือสิ่งประดิษฐ์นะฮะ นี่คือที่หา artifact นั่นเองทุกคน แล้ว game นี้เหมือนอะไรนะ เหมือน game เดียโบเลยทุกคน ก็คือเราต้องใส่ สิ่งของพวกนี้อย่างเช่นลูกแก้วแตกหรือ Legendary Life Orb เนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือในการอัปเกรดเพิ่ม ให้ได้รับรางวัลได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เนี่ย โอกาสรับรางวัลก็จะน้อยหน่อยนะทุกคน ต้องใส่นะฮะ ถึงจะโอกาสรับรางวัลจะเยอะนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้ โซนพิเศษนะฮะ ผมพาไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดิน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  อันนี้เป็นแนะนำคร่าวๆทั้งหมดเลยนะครับผม ใครมาเล่นก็ เข้าใจเลยทันทีนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นโซนพิเศษนะครับผม อันนี้คือปลดล็อกเลเวลนะฮะทำให้ limit level ของตัวละครเนี่ยมากขึ้นนะ สมมติเราเป็นเลเวล100แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ หาอันนี้3อันนะครับ พอใส่ไปปุ๊บ เราจะปลดล็อกเลเวล100นะฮะ แต่ตัวละครของเราเนี่ยจะเลเวลกลับมาเริ่มที่ศูนย์ใหม่เหมือนเดิมนะฮะ ต้องฟาร์มใหม่นะ ซึ่งก็ต้องเก็บของให้ได้เยอะก่อนแล้วค่อยมาทำดีกว่านะ เชื่อผมนะ โอเค ต่อไปครับนี่คือ อัพ unit ให้เป็นขั้น mythic นะฮะ หรือขั้นขอบรุ้งอย่างนี้นะฮะ สมมติเราอยากได้ตัวนี้อ่ะ บูมาเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัว mythic 2ตัวนะฮะในการอัพให้กลายเป็นขอบรุ้งนะฮะทุกคน ซึ่งใครที่มีตัวละคร mythic เยอะก็มาอัพได้นะฮะ ก็ทำให้ตัวบูมาเราโหดขึ้นหรือตัวที่เราต้องการเนี่ยโหดขึ้นเยอะเลยนะทุกคน โอเค ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่คือ summon นะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> story นะครับ นี่ครับผม story นะฮะ เราลงที่ตรงนี้ได้นะฮะ ปึ๊บ จะมีตอนนี้จะมีอยู่4 story นะครับ story ละ3ด่านนะฮะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู gameplay ด้านในกันนะฮะ อ่ะ ไป แป๊บนึงนะผมขอดูก่อนว่าลงไหนดี ปึ๊บแต่ละลงแต่ละอันก็จะ drop item ที่แตกต่างกันไปนะทุกคน item แตกต่างกันก็จะเอาไปอัปเกรดตัวละครที่แตกต่างกันเช่นกันนะฮะโอเค ผมจะลงด่านนี้ อ่ะเราไปกันเลยดีกว่านะทุกคน let's go ปึ๊บ หน้าต่าง UI ตอนรับก็สวยงามนะฮะเป็นอะไรที่เท่ดีนะฮะ ไปดูด้านในเกมกันนะครับ และระบบที่แตกต่างจากเกมอื่น เกมนี้มีจุดเด่นอีกหลายอย่างนะฮะที่ผมจะนำเสนอให้ดูนะฮะแต่รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ว้ามาแล้วนะครับทุกคนโอเคนี่นะครับคือ monster นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูกันนะฮะเอฟเฟกต์เกมนี้สวยอยู่พอสมควรนะก็คือกลางๆไม่ได้สวยถึงแบบ overpower อะไรขนาดนั้นวางตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับ นี่คือตัวละครนะแล้วความแตกต่างจากเกมนี้ก็คืออัพได้2สายนะทุกคนเลือกสายอัพได้นะครับผมแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะอย่างเช่น มาดาระเนี่ยสายบนจะเป็นสายของซูซาโนโอนะฮะจะเรียกตัวซูซาโนโอ summon มาหรือเรียกตัวละคร summon มาได้นะฮะก็สายล่างจะเป็นสายใช้ดวงตาเรียกอุกกาบาตมานะฮะ แต่ละสายก็แตกต่างกันไปนะครับผมทุกคนโอเคมีระบบคูณ2นะเหมือน All Star นะซึ่งดีมากเลยนะผมชอบนะฮะ หูย นี่คือชินบุเรานะฮะระยะตีกว้างขึ้นเยอะเลยนะฮะนี่คือบูมานะครับผมบูมาสายบนจะเป็นสายที่ใช้เงินเยอะแต่ได้เงินเยอะนะครับผมบูมาสายล่างเป็นสายที่ใช้เงินน้อยแต่ได้เงินน้อยเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นสายที่เอาไปเล่น story ได้ดีมากนะครับทุกคนโอเคส่วนเกมนี้นะฮะเลเวลตรงนี้นะฮะเลเวลตัวละครเรานะฮะก็จะรับของได้นะฮะเดี๋ยวออกจาก map นี้เดี๋ยวไปพาไปดูนะฮะโอเค เราก็อัปเกรดไปนะฮะนี่ครับผมชอบมากเลยมีคูณ2ทำให้เกมไวขึ้นนะแต่ผมติดตรงที่อย่างหนึ่งก็คือใน story มันช้าไปหน่อยนะรู้สึกมันอืดๆไปหน่อยนะฮะต่อให้มีคูณ2ก็เถอะนะฮะถ้าเกิดไม่มีคูณ2นี่เล่นเป็นชาติก็ไม่จบสักทีนะฮะ โอเค เราก็อัปเกรดบ้านไปนะครับ นี่คือมาดาระนะฮะมาดาระเป็นตัวเต็งนะฮะเป็นตัว meta มากๆเลยนะทุกคนคือเก่งมากๆนะฮะตัวนี้นะฮะ เราก็อัพไปผมจะเล่นสายบนให้ดูกันนะฮะตอนนี้เราอัพนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังอัพได้แค่2ได้2ทางนะฮะแต่ถ้าเกิดพอขั้น3ปุ๊บมันจะล็อกแล้วนะฮะอัพไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค โจมตีไป ชิโนบุเราเก่งมากชิโนบุนี่เป็นสาย support ที่ดีมากนะฮะชิโนบุสายบนนะฮะจะเป็นการเป็นสาย damage นะที่จะติด slow นะฮะส่วนสายล่างจะเป็นสาย buff นะผมทำให้ตีไวขึ้นตีแรงขึ้นนั่นเองนะฮะทุกคน นี่คือสายคร่าวๆของตัวชิโนบุนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวทีละตัวละครให้ดูเลยนะว่าตัวละครไหนเป็นยังไงบ้างนะฮะ โจมตีไป ปูม อุ้ย drop อ๋อแล้วใน map นะฮะจะมีโอกาส drop ของตามที่อยู่หน้าตู้เลยนะทุกคนแล้วก็จะ drop EXP นะให้เรา level up ได้นั่นเองนะฮะ โอเค อัปเกรดไปเรื่อยๆนี่ เอฟเฟกเป็นไงเอฟเฟกงง่อยหน่อยใช่ไหมเอฟเฟกมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเอฟเฟกคือเฉยๆนะก็ game แบบ ก็โอเคก็พอได้นะก็พอไปวัดไปวาได้แต่ก็ไม่ได้แบบ over ขนาดนั้นนะฮะ โอเคเอฟเฟกเฉยๆนะฮะไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับสำหรับผมนะอันนี้พูดตรงๆนะฮะ ส่วน map นะครับผม map ทำสวยนะฮะผมว่าทำดีเลยนะฮะ feeling ภาพมันเหมือนเกม simulator อ่ะผมรู้สึก feel นั้นอะ <laughs> ใช่ใช่เหมือนเกมเหมือนเราเล่นเกม simulator ทุกคน feeling ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอเงินพอแล้วจะเป็นซูซานโอะนะฮะร่างไม่สมบูรณ์แบบนะฮะในเกมนี้ดีนะฮะทุกขั้นอัพนะจะมีอธิบายมานะแต่ไม่อธิบายเป็น damage นะจะบางทีอาจจะอธิบายเป็นแบบว่า จะเป็นแบบท่านี้ skill นี้อะไรเงี้ยเป็นชื่อท่าต่างๆนะฮะบางอันก็อธิบายเป็น damage เลยนะอันนี้ฮะ ซูซานโอะร่างไม่สมบูรณ์มาแล้วนะครับนี่ฮะและนี่ฮะมาดาระจะปล่อยตัวละครออกมาอย่างนี้ด้วยนะครับโคตรเจ๋งเลยนะทุกคนโอเค โจมตีไปมาดาระของฉัน ตูมนี่ฮะ Full AOE นะมาดาระโกงมากนะครับทุกคนขั้นนี้คือ Full AOE แล้วนะฮะแล้วก็เกมนี้นะแตกต่างจากเกมอื่นคือไม่มีตัวแอร์นะฮะ เพราะว่าผมไม่เคยไม่เห็นตัวแอร์เลยแล้วก็ไม่มีบอกเลยนะว่าตัวนี้ตีไฮบริดหรือตีแอร์อะไรอย่างนี้นะฮะนี่คือความแตกต่างของเกมนี้นะครับทุกคนก็คือไม่ต้องไปสนใจกังวลเลือดตัวแอร์ตัวองค์ตัวแอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ โอเค รอไป ต่อไปนะครับสิ่งที่หลายๆคนไม่ค่อยทำกันก็คือ ผมจะชอบอัพตัวนี้ให้ตันใช่ไหมแล้วก็ขายตัวละครทิ้งนะใน rate แบบใน rate ที่แบบว่า20 wave 25 wave นะฮะแล้ว rate แล้วใน story นะครับผมด่านแรกนะจะประมาณ15 wave นะด่านที่2จะ20 wave นะผมด่านที่3จะ25 wave นะฮะก็จะเพิ่มไปประมาณนี้นะครับคนก็คือเกมนี้ story คือถึงจะน้อยนะแต่เล่นนานเหมือนกันนะผมเล่นประมาณวันหนึ่งนะก็จะตันทุก story นะครับทุกคนโอเคส่วนหอคอยน่าจะมีเป็นร้อยหอเป็นร้อยชั้นนะดูจากทรงแล้วนะครับ โอเค นี่คือคร่าวๆประมาณนี้นะเกมนะโอเคเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูถึงขั้นซูซานโอนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนี่คือขั้นซูซานโอสมบูรณ์แบบนะขั้นรองสุดท้ายนะทุกคนอัพไปปุ๊บนี่นะฮะจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับผมซูซานโอเท่มากนะทุกคนดูฮะโคตรสวยนะฮะปั้มโอเคเอฟเฟกต์สวยนะอันนี้ แต่ก็ยังเฉยๆอยู่นะยังเทียบผมให้ All Star ยังดีกว่า <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะโอเค นี่ครับคือขั้นต่อไปก็ไม่ได้ทำให้เปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วนะฮะแต่จะเพิ่มเป็นซูซานโอโคนออกมานะที่เป็นซูซานโอร่างยังไม่สมบูรณ์นะโคนออกมานะแทนที่เจ้าตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูที่ ล็อบบี้ดีกว่านะฮะไปดูระบบที่เหลือนะที่มีในเกมนี้นะฮะไป warp กันเลยดีกว่า โอเคนะครับต่อไปก็รีวิวน่าจะอย่างสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะคือฟันเฟืองนะทุกคนโอเคนี่นะครับมีประมาณนี้นะครับทุกคนมีข้าม wave นะคือข้าม wave auto นะครับแสดงเอฟเฟกต์ปิดเอฟเฟกต์นะผมตัวเลขการโจมตีก็คือ damage ที่ขึ้นออกมาตอนโจมตี monster นะผมแล้วก็บาร์พลังชีวิตศัตรูก็คือทำให้เราเห็นพลังชีวิตศัตรูนั่นบนหัวของเขาได้นะฮะ ตัดฉากก็คือมันจะมีแอนิเมชันบางตัวนะที่แบบว่าอัปเกรดไปปุ๊บจะมีแอนิเมชันนะทุกคนสามารถปิดหรือเปิดก็ได้นะครับผมโอเค อันนี้ก็คือแสดงโดยในล็อบบี้อันนี้น่าจะเป็น ไอตัวกระตุนตุ๊กตุนอ่ะนั่นจริงด้วยนะฮะ อันนี้ส่วนนี้คือปิด ของคนอื่นอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ปิดของเรานะครับส่วนนี้คลิปของผู้อื่นก็คือเป็นน่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ของผู้อื่นหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมนี่นะฮะก็ผมคิดว่ารีวิวน่าจะครบทุกอย่างแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะถ้าเกิดขาดตกบกพร่องตรงไหนขออภัยนะทุกคนขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็อีกตรงอย่างนึงนะก็คือเลเวลนี้นะครับ นี่นะครับผมถ้า level up แล้วจะสามารถรับของได้นะฮะเดี๋ยวจะมีนี่นะแบบรางวัลพารากอนด้วยไม่รู้ว่าคือต้องอัปเกรดยังไงนะนี่ ไออันนี้ต้องซื้อ pass ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะพี่ขอจบเพียงเท่านี้นะผมชอบกดไลค์ชอบมาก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 กด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมจบนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันจ้า